ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาเจอผมนะฮะ YOD GAMER นะฮะ วันนี้ผม ไม่ได้มารีวิวเกมนะฮะมาโปรเกมนะฮะผมโปรไปแล้วแหละ แต่ผมจะมาเล่นให้ดู ตอนนี้ผมก็เวล40ได้ไปเยอะแล้ว ดูสิครับ อีกไม่นานก็จะได้ดาบ ไปเลยกัน ก็ขอบอกไว้เลยนะครับ ผมเคยสอนไว้แล้ว ผมไม่สอนอีกนะ คือโปรเนี้ย ผมทำเป็นโปร shotgun แต่มันได้กับปืนอัศวินเฉย ก็ถือว่าทำโปร shotgun เสกได้ โปรของปืนอัศวินมา แต่ไม่โดนแบนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่โดนแบนนะฮะ ก็ถ้าโดนแบนเดี๋ยวผมไปลงคลิปประกาศให้ ก็ตอนนี้เราไปเล่นกัน ก็จะไม่มี พูดมาสักตีดนึงนะฮะ เป็นไง ระดับโกไม่เคยพลาด และตอนนี้ เป็นไง เป็นไง คนเซียนเข้ามาจริง คนเซียนเข้ามาจริงเขาต้องเล่นกันอย่างนี้ครับ เป็นไง พาทีมชนะ เอาแล้วไงล่ะกูเอ้ย เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ กลัวไงล่ะ กลัวไงล่ะ ก็ยิงไปเลย ไม่ต้องกลัวครับ ผมมีการเดือน นะฮะ ผมสอนวิธีเนี่ย คุณก็เตะใครก็ได้เนี่ย เตะพวกเนี่ย เตะไปอย่างเงี้ย คุณจะมีเวลากันในการยิงเยอะ แต่ มันจะเป็นที่รังเกียจอะเอาง่ายๆ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากใช้วิธีนี้ แต่ถ้าจะเอาตัวรอดจริงๆ ถ้าคุณไม่มีการเดิน ทำแบบวิธีผมอะถ้ามันเตะคุณอะแล้วมันไม่ได้ คุณอะต้องรีบกดเตะใครสักคน แล้วคุณก็ต้องรีบยิงให้ได้ โอเค ไป ผมอยากรู้ตอนนี้ใครเวลเยอะกว่าผม ผมอยากรู้ใครเวลเยอะกว่าผม ผมมาตั้ง40ใครจะเยอะกว่า ก็ไปดูกัน เล่นกันต่อ แบบยาวๆ ก็ โอ้ย มาปุ๊บมึงจะไม่ให้กูตั้งตัวเลยเหรอเนี่ย โหย อีก3ตัวอย่าไปแจกมัน2ตัวเนี่ยอย่าไปแจก ไอ้ ควาย โง่ ไปแจกมันอีก เนาะเป็นไง โอ้แพ้ อันนี้ดีกว่า